สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นข้าวแห้งนะครับ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปังนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท อันนี้ราคาปรับลดลง หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดปทุมธานี เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท และจังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท มาดูข้าวหอมมะลินะครับ นาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวหอมมะลินะครับโซนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางนะครับ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และจังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่เหมือนเดิมนะครับ มาที่ข้าวหอมปทุมนะครับ นาปางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาต่อที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาที่รายการสุดท้ายนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครับ นี่ก็เป็นราคาข้าวนะครับของวันนี้ครับ มีขยับแค่จังหวัดเดียวรายการเดียวนะครับ ครับ ต้องลุ้นนะครับว่าราคาข้าวมันจะเป็นยังไงครับ รอดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ข้าวนาปังนะครับ ข้าวเจ้านาปังเริ่มออกนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก แปดพัน กว่าถึง เก้าพัน นะครับ ราคาที่เห็นเขาลงกันนะครับ ราคาข้าวสดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ